สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ดาก็มาเก็บเห็ดค่ะจักอีกมื้อหนึ่งจ้า มาหาเบิ่งเลาะเบิ่งเห็ดอยู่ป่าใหญ่จ้า เฮามาลุ้นกันค่ะว่าสิเป็นจั่งใดว่าสิได้บ่จ้า จ้าเพื่อนๆเฮาไปเบิ่งกันค่ะ เห็ดไข่มุกงามๆค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ดอกน้อย เห็ดเผิง บัดมันเป็นเห็ดเผิงอีหยังวะนี่ เห็นอีกแล้วค่ะ เห็ดเผิง เห็ดเผิงอีหยังวะนี่ กินได้บ่บูเดี๋ยวลองเอาไปถามแฟนเบิ่งก่อน จ้า นี่ สองอันดอกใหญ่ๆนี่ งามๆจ้า เห็ดเผิงกำลังออก นี่ ดอกสวยๆจ้า หมานอีกแล้วจ้า หมานอีกแล้ว นี่ค่ะ แมลงกินไปน้อยนึง บ่ทันแก่ดี ใช้ได้อยู่จ้า นี่อ่อนๆค่ะ โอ้ย โอ้ แมลง เคลียร์แมลงออกก่อน โอ้ย แมลงกินเห็ดเผิงเว้ย แย่งเห็ดเผิง แย่งเห็ดกับแมลง โอ้ ดอกไง นี่ ขาบ่ใหญ่ <laughs> แมลงกิน เห็นแล้ว เห็นแล้วหนึ่ง สี่ดอกจ้า วันนี้นี่ นี่ โอ๊ย แมลง ตกใจแมลง เคลียร์แมลงก่อน ตกใจทาก สามดอก น่ะ นั่นอีกดอกหนึ่ง นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ นี่อีก นี่อีก อยู่จับใส่ตะกร้า ไอไฟ นี่ นี่ one more one more นี่ค่ะ ดอกน้อยๆ นี่ นี่อีก นี่อีก โอ้ นี่อีก นี่อีก เจอแล้วจ้า กลุ่มใหญ่หนึ่ง นี่ เออ แต่ต้นนี้เฒ่า บ่เอาจ้า ต้นนี้แก่ ไม่เอา โอ้ นี่อีก นี่อีก นี่ค่ะ มีแต่เห็ดเผิ้งกลุ่มน้อย เห็ดเผิ้งน้อย กลุ่มนี้ได้เห็ดเผิ้งน้อยจ้ะ นี่ วันอัดวัดต้นนี้เฒ่า โอ้ สามดอก ตรงนี้สามดอก นี่ค่ะ ย่างเกือบเหยียบ นี่ นี่ นี่อีก นี่อีก นี่พี่น้อง นี่ต้นนี้ดอกงามๆ นี่ นี่ ดอกสวยๆ นี่ นู่น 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 สองดอกที่นู่นน่ะ You see ไหม I see ปะ โอ้ย นี่ เนี่ย สองดอกลูกเห็ด นี่ นี่จ้า นี่นี่นี่ เห็ดเผิ้ง เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเอา นี่ นี่ดอกงามๆจ้ะ นี่จ้ะ ใส่ได้อยู่ บ่ทันเฒ่า นี่ เจออีก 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 ได้อยู่ เห็ดอีหยังน้อนี่ ดอกใหญ่ๆนี่กินได้บ่น้อนี่ พี่ นี่ โอ้ย ดอกทอกกระตาพี่ เห็ดอีหยังนี่ ดอกว่าเลอมาละ นี่ ว่าทันแก่ซ้ำ อุ้ย เต็มเลยนี่ บ่ฮู้ว่ากินได้บ่พี่น้องจ๋า นี่ น่าสิเป็นเห็ดเผิ้งอะ เห็ดผึ้งใหญ่ Yes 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 เห็ดผึ้ง
Ja.
ใช่ไหม Ja oder nein?
Nee.
เออ นี่ Nix. Kann ich essen? Ist große, große Pizza. Yeah. ใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้องจ๋า แต่บ่ฮู้ว่ามันกินได้บ่ บ่กล้าเอาจ้า นี่ เห็ดอีหยังนี่ เห็นอีกแล้วจ้าเห็นแล้ว โอ้โหดอกเทนเทอร์อยู่ นี่ค่ะ ตั้งเทนเทอร์อยู่โอ้ยแต่มีแมลง ห้อยแมลงกินนี่ แต่ก็ใส่ได้อยู่จ้ะ นี่อีก นี่อีก ดอกใหญ่ ว่างไว้นี้ก่อน นี่ แย่งแมลงไป จะเอาเห็ด แย่งแมลงเห็ด เออ แย่งเห็ดกับแมลง นี่จ้ะ ได้เยอะได้เยอะบ่ทันแก่ นี่อีก นี่อีก ที่รัก I find here here have many here บอกแฟนมาเก็บเห็ดจ้ะ นี่ นี่ค่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว พอละกลุ่มนึงเห็ดเผิง ไปเอากระตามาใส่ก่อนจ้ะ
Here. We go inside here, no? Go around this.
Yes.